ครับ
คำคำว่าเรียมมวย คำว่าเรียมมวยดูนะครับ ลูกฟาว ลูกฟาวอย่างนี้ถึงไม่หงายเท้าจริงๆแล้วไม่สมควรใช้ยังไงก็กรรมการอ่ะผมจะบอกว่ากรรมการอ่ะเขาดูไม่ทันหรอกช่วงเวลาสิบวินาทีหรือในเสี้ยววินาทีเนี่ย คุณจะใช้หลังเท้า หรือฝ่าเท้า กรรมการดูไม่ทันแน่นอน ถ้าอย่างนี้ก็เรียกเรียมมวยตีขวา ผมอย่างนี้เรียกเรียมมวย ใช้หน้าขาดัก ดูนะ ถ้าก้าวอย่างนี้ ถือว่าขัดขาเหมือนกัน แต่อย่างนี้อันนี้เราอยู่หน้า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 เท้าเขา พอเขาตีมาปุ๊บตีมาปุ๊บเราเราอยู่อยู่งี้ใช่ไหมตีมาปุ๊บแต่ว่าทำไมทำไงเราจะเราจะดึงได้ง่ายๆเราตีเครื่องนี้เราบังคับไปเลย เราตีปึ้งเราบังคับไว้มาลงปั๊บเราดันมัน ถ้าเตะ ถ้าเราจะจะเตะเกี่ยวขาแบบเมื่อกี้ที่เขาเกี่ยวกันที่เขาปัดเขาปัดกันอย่างนี้แต่เราไม่ใช้ แต่ผมไม่เคยสอน ที่ไม่สอนเพราะว่าณช่วงเวลาสิบวินาทีนี่มันเป็นทั้งผลดีและผลร้าย ผลดีขึ้นเนินปั๊บเรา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 ปัดปุ๊บ กรรมการไม่เตือนเราได้ผลดี ผลที่สองเราใช้ฝ่าเท้าเตะก็จริงเตะไปปั๊บ ตีมาตีปั๊บเราใช้ฝ่าเท้าเตะปุ๊บนี่ กรรมการเขาก็ไม่เห็นเหมือนกัน เขาเตือนเราเราแพ้ เขาไม่เตือนเป็นผลดีเขาเตือนเมื่อไหร่เป็นผลไม่ดี จังหวะ อีกอย่างหนึ่ง ทำตัด เนี่ยอย่างนี้
อ้าวไม่ตัดเลย
ถือว่า เราดักเราเหลี่ยม เราปั้งไว้ตีตีปั๊บก็ตีปั๊บตีปั๊บเราดึง เราดึงนี้เราดัดดัดใช้ทางขาดัก แต่ถ้าเมื่อไหร่ เราตี นี่มาเราก้าวนี้ ผิด นี่ตามที่ผมเรียนมานะ ตามที่ผมเรียนมา
ตัดก่อนครับ